สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูยุ้ยในรายวิชาคณิตศาสตร์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ วันนี้ครูยุ้ยจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ตัวอย่างนะคะ โจทย์กำหนดว่าผ้าเช็ดหน้า 3 ผืนราคา 24 บาท ผ้าเช็ดหน้า 5 ผืนราคากี่บาทนะคะ ก่อนอื่นเด็กๆต้องรู้ก่อนว่าโจทย์ให้อะไรเรามา แล้วก็โจทย์ถามอะไรนะคะ สิ่งที่โจทย์ให้มานั่นก็คือผ้าเช็ดหน้า 3 ผืนราคา 24 บาทนะคะ ส่วนสิ่งที่โจทย์ถามก็คือผ้าเช็ดหน้า 5 ผืนราคากี่บาท การแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์นะคะคำว่าไตรคือ 3 นะคะ ก็คือการแก้โจทย์ปัญหา 3 บรรทัดนั่นเองนะคะ โดยบรรทัดแรกเราจะเขียนสิ่งที่โจทย์ให้มา นั่นก็คือผ้าเช็ดหน้า 3 ผืนราคา 24 บาทนะคะ ต่อไปบรรทัดที่ 2 นะคะ บรรทัดที่ 2 เราจะหาผ้าเช็ดหน้า 1 ผืนก่อน หรือเรียกว่าเทียบด้วย 1 นะคะ ผ้าเช็ดหน้า 1 ผืน ราคา ให้นำราคานะคะ หารด้วยจำนวนผ้าเช็ดหน้าก็คือ 24 หารด้วย 3 หรือเขียนในรูปเศษส่วนก็จะได้เป็นเศษ 24 ส่วน 3 บาทนะคะ บรรทัดสุดท้ายบรรทัดที่ 3 นะคะ คือสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถามว่าผ้าเช็ดหน้า 5 ผืนนะคะ ผ้าเช็ดหน้า 5 ผืน ราคา ให้นำ5นะคะ ไปคูณกับผ้าเช็ดหน้า 1 ผืนที่เราคำนวณไว้ในบรรทัดที่ 2 นั่นก็คือเศษ 24 ส่วน 3 นะคะ จะอยู่ในรูปของการคูณเศษส่วนนะคะ ให้เด็กๆสังเกตตัวเลข หากตัวเลขสามารถตัดกันได้ให้ตัดกันก่อนนะคะ ซึ่งข้อนี้ 3 และ 24 สามารถตัดกันได้ เราจึงนำ3มาตัด 3 และ 24 นะคะ 3 อะไรได้ 3 ก็คือ 3 1 3 อะไรได้ 24 ก็คือ 3 8 นั่นเองนะคะ ข้อนี้จะเหลือ5คูณ8เท่ากับ 40 บาทนั่นเองนะคะ ดังนั้น โจทย์ข้อนี้ผ้าเช็ดหน้า 5 ผืน ราคา 40 บาทค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูยุ้ยก็หวังว่าเด็กๆจะนำความรู้ที่ได้นะคะ ในคลิปนี้นะคะ ไปฝึกทำใบงานที่ครูยุ้ยได้มอบหมายให้นะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ